สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ แน่นอนว่าเปิดคลิปมานะคะ ก็เห็นเราถือผลิตภัณฑ์ของ Apple อีกแล้วนะคะ รู้ได้ไงว่าเป็นของ Apple คือมองมาจากดาวอังคารก็รู้นะคะ วันนี้นะคะได้ถือโอกาสมาทำคลิปรีวิวนะคะ macbook Pro ปี 2015 นะคะ ในปี 2023 นะคะ ว่าจะยังมีความน่าใช้มากน้อยแค่ไหนที่เราจะหามือสองมาใช้นะคะ มีข้อดีอะไรบ้าง มีข้อเสียอะไรบ้างนะคะ คลิปนี้ก็จะมาบอกเล่าจากประสบการณ์นะคะ ที่เราได้ลองใช้ไปประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ ให้ทุกคนได้ฟังกันไปพร้อมๆกันเลยจ้าจะบอกว่าน้องปุ๊กปิ๊กน่ารักอีกแล้วนะคะ เราก็สรรหาแต่ไอเทมอะไรที่มันแบบว่าเป็น rare item ของทาง Apple เขามารีวิวจริงๆนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูรีวิวกันค่ะ ข้อดีข้อแรกนะคะของ macbook Pro นะคะปี 2015 ในปี 2023 แล้วนะคะ นั่นก็คือดีไซน์ของ macbook Pro นั่นเองนะคะ ที่มีความแบบว่าความหนานะคะ ตรงขอบอะเสมอกันนะคะ ไม่เหมือนรุ่น Air ที่จะแบบว่าไล่ความหนาก็เรียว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 ลงเรื่อยๆ ซึ่งเรามองว่าดีไซน์แบบนี้นะคะ สวยกว่านะคะ อีกอย่างนะคะข้างหลังของเครื่องน้องเขาก็มีโลโก้ Apple นะคะ ที่เป็นไฟ LED มาให้นะคะ ซึ่งในรุ่นปัจจุบันไม่มีมาให้นะคะทำให้เรามองว่า macbook Pro ปี 2015 นะคะ ยังมีดีไซน์ที่สวยอยู่นะคะ ดีไซน์ของหน้าจอนะคะจะเป็นขอบสีดำนะคะ ไม่ใช่ขอบสีขาวเหมือน MacBook Air ปี 2015 หรือว่าปีก่อนหน้านั้นนะคะทำให้ขอบจอหนาก็จริงแต่ยังดูไม่น่าเกลียดเท่า MacBook Air รุ่นเก่าๆนะคะ เรื่องต่อมานะคะก็เป็นเรื่องของการใช้งานนะคะ ยังใช้งานได้ลื่นมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเอกสารทั่วไปนะคะ งานแต่งรูปนะคะ งานตัดต่อวิดีโอสั้นนะคะ จะบอกว่าการใช้งานเอกสารนะคะ และการทำงานทั่วไปของนักเรียนนักศึกษาพนักงานออฟฟิศนะคะ ยังทำงานได้ดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเว็บ การค้นหาข้อมูลแล้วก็หยิบข้อมูลมาทำเป็น Presentation นะคะ การทำงานใน macbook Pro ของเราอ่ะมีแอปมาให้เลือกสรรให้ใช้งานมากมายมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอป Pages Number Keynote นะคะ ซึ่งมีฟอนต์และมีลูกเล่นต่างๆนะคะ สามารถที่จะมีความยืดหยุ่นในการดีไซน์งานเอกสาร หรือว่างานนำเสนองานให้ลูกค้างานนำเสนองานให้อาจารย์นะคะทำให้งานของเราเนี่ยออกมามีความ professional ไม่พอนะคะ ยังมีความปุ๊กปิ๊กน่ารักอีกด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องความแบบว่าใช้งาน smooth นะคะ ไม่มีอาการค้างมาให้เห็นเหมือนฝั่งโน้ตบุ๊กของ Windows นะคะ ไม่มีอาการกระตุกหรือว่าบังคับให้เรา reboot เครื่องเองนะคะ ไม่มีเลยนะคะ อาการเหล่านั้น สามารถที่จะใช้งานลื่นๆได้ตลอดวันเลยนะคะ แถม macbook pro ปี 2015 นะคะ มีพัดลมมาให้ด้วยนะ เวลาทำงานหนักๆก็อาจจะได้ยินเสียงพัดลมหน่อยนะคะ ซึ่งใน MacBook Air ในรุ่นในปีปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่มีพัดลมนะคะ ต่อมานะคะเป็นในเรื่องของแป้นพิมพ์นะคะ แป้นพิมพ์นะคะ ยังเป็นแป้นพิมพ์แบบ Magic Keyboard นะคะ ซึ่งแน่นอนว่า Magic Keyboard น่ะเป็นที่นิยมมากนะคะ หลังจากที่ Apple ได้เปลี่ยนเป็นคีย์บอร์ดอะไรไม่รู้อะตั้งแต่ปี 2019 ลงไปอะค่ะทำให้ปีปัจจุบันเนี่ยเขากลับมาใช้ Magic Keyboard เหมือนเดิมแล้วนะคะ เป็นคีย์บอร์ดที่พิมพ์แล้วมันมันมือมากนะ พิมพ์แล้วได้feeling ดีมากนะคะ พิมพ์งานมันสุดๆไปเลยค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของกล้องหน้านะคะ กล้องหน้า FaceTime ของเขานะคะ สามารถที่จะเพียงพอนะคะในเรื่องของการประชุมออนไลน์นะคะวิดีโอประชุมงานนะคือยังมีความชัดนะคะ ยังเพียงพออยู่นั่นเองนะคะ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่มากจนแบบว่าน่าเกลียด จนมองว่าไม่สามารถใช้งานได้ไม่ใช่นะคะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของจอนะคะ จอยังชัดมากนะคะ มีความสว่างเพียงพอนะคะ สามารถใช้งานกลางแจ้งได้ดีทีเดียวนะคะ มีความสวยเวลาเสพคอนเทนต์ดูหนังดูมัลติมีเดียนะรู้สึกว่าจอของ MacBook อะถึงเวลาผ่านมา 8 ปีนะคะ ยังสามารถที่จะแสดงผลได้ดีกว่าโน้ตบุ๊กในบางรุ่นอีกนะ รู้สึกว่าจอเนี้ยเป็นจอที่มีคุณภาพจริงๆนะคะ กาลเวลาผ่านมาคือทำอะไรจอน้องของเขาไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ลำโพงที่ให้มานะคะ ยังมีความเสียงดังฟังชัดอยู่เลยนะคะ ดูหนังดู Netflix นะคะ ดู YouTube อะไรคือฟินมากนะคะ แต่ก็ต้องหารุ่นที่แบบว่าลำโพงยังไม่แตกนะคะ เพราะว่ากาลเวลาผ่านมานานบางเครื่องอาจจะมีอาการลำโพงแตกได้นะคะ ต่อไปนะคะจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ ซึ่งแน่นอนว่า macbook pro ปี 2015 นะคะ เป็นปีสุดท้ายก่อนที่เขาจะตัดพอร์ตการเชื่อมต่อออกไปหมดนะคะ ก็ยังมีพอร์ตการเชื่อมต่อมาให้นะคะ ถือว่าครบครันมากนะคะ เหมือนกับรุ่นปัจจุบันเลยที่ Apple นะคะ กลับมายัดพอร์ตการเชื่อมต่อให้กับ macbook pro รุ่นใหม่ๆ มากขึ้นนะคะ มีแบบว่าช่องเสียบหูฟังนะคะ ต่อไมค์ได้นะคะ 3.5 มิล มี USB Type A นะคะ มีพอร์ตชาร์จแบตนะคะที่เป็น MagSafe นะคะ แบบว่าพอเอาเข้าไปใกล้ๆ แล้วมันจะดูดแบบแปะเข้าไปเลยอะ อันนี้ง่ายมากนะคะ แล้วเวลามีคนเดินผ่านสายชาร์จเรา หรือว่าเราเผลอแบบว่าเอามือไปโดนนะคะ มันก็สามารถที่จะหลุดออกจากกันได้ง่ายดายนะคะทำให้พอร์ตของเราน่ะไม่พังนะคะ และเครื่องของเราไม่หล่นลงไปนั่นเองนะคะ แถมอีกด้านนะคะยังมีพอร์ต HDMI มาให้นะคะ สามารถต่อจอนอกแยกได้ง่ายดายมากนะคะ แล้วก็มี USB-A มาให้อีกนะคะ รวมถึงยังมีช่องใส่ SD card ด้วยนะคะสำหรับสายแบบว่าชอบถ่ายรูปนะคะ ชอบแต่งรูปนะคะ รุ่นนี้ก็ยังมีพอร์ตมาให้ครบครันมากๆเลยค่ะ macbook Pro ปี 2015 นะคะ อีกเรื่องที่น่าใช้ก็คือยังได้รับการอัปเดตนะคะ เป็น Mac OS ในรุ่นใหม่อยู่นะคะทำให้แบบว่าไอคอนต่างๆนะคะ ในหน้าจอของเขานะคะ ลูกเล่นต่างๆนะคะ ยังคล้ายคลึงกับรุ่นปัจจุบันอยู่เลยนะคะ ดูรวมๆแล้วสวยน่าใช้งานมากเลยนะคะ ทุกอย่างที่อยู่ในหน้าจอคือแบบว่าดีงามมากนะคะ เหมือนกับรุ่นปัจจุบันเลย อาจจะเป็น Mac OS นะคะ รุ่นสุดท้ายที่เขาจะได้อัปเดต แต่ก็ถือว่าเป็น Mac OS ที่อยู่ในปัจจุบันอยู่นะคะ ซึ่งหลายๆ เครื่องก็ยังใช้ Mac OS รุ่นนี้อยู่นั่นเองนะคะ แน่นอนนะคะว่าผู้ใช้ MacBook นะคะ ต่อให้เป็น MacBook เก่าเหมือนรุ่น macbook pro ปี 2015 นะคะ ก็ยังได้รับการเชื่อมต่อไร้สายที่แบบว่าไร้รอยต่อสะดวกสบายนะคะ นั่นก็คือการแชร์ไฟล์ส่งไฟล์ส่งรูปนะคะ ผ่าน AirDrop นะคะสำหรับใครที่ใช้ iPhone iPad อยู่แล้วเรื่องนี้ก็ตอบโจทย์สะดวกสบายมากๆค่ะ มาอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ macbook pro ปี 2015 ยังน่าใช้ก็คืออุปกรณ์เสริมเคสฟิล์มนะคะ ยังสามารถหาซื้อได้ง่ายนะคะ ก็จะเป็น Shopee Lazada นะคะ เคสฟิล์ม อุปกรณ์เสริมเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ สามารถหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะคะ ยังมีวางจำหน่ายอยู่มากมายนะคะ เมื่อเทียบกับเราซื้อโน้ตบุ๊ก PC นะคะของ Windows มาน่ะ เราจะไม่มีอุปกรณ์เสริมอะไรมาให้แบบว่าเป็นลูกเล่นปุ๊กปิ๊กน่ารักมากมายเท่า MacBook นะคะ ฟังข้อดีที่น่าใช้ไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาฟังข้อเสียบ้างนะคะสำหรับ macbook pro ปี 2015 นะคะ แน่นอนว่าการเวลาผ่านมาตั้งประมาณ 8 ปีกว่าแล้วนะคะ ก็ย่อมมีข้อเสียบ้างนะคะ ในปี 2023 นี้มีข้อเสียดังต่อไปนี้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ บางแอปนะคะไม่สามารถใช้งานได้ใน macbook pro รุ่นนี้นะคะ เนื่องจากว่าบางแอปที่เราคุ้นชินที่เราใช้ใน iPhone iPad น่ะ มันรองรับเฉพาะชิป CPU ใน MacBook ที่เป็นชิป M1 ขึ้นไปนะคะ อย่างเช่นแอปตัดต่อวิดีโอนะคะ แอปโลแอป InShot อะไรอย่างนี้นะคะ ที่เราคุ้นชินใช้ใน iPhone iPad นะคะ ที่เป็น CPU Intel อ่ะ ไม่สามารถดาวน์โหลดและติดตั้งใน MacBook เครื่องนี้ได้นั่นเองนะคะทำให้เราอาจจะเสียแอปที่เราคุ้นชินที่เราใช้งานประจำหรือว่าเราซื้อแบบว่าพรีเมียมไว้อะค่ะ ไม่สามารถมาใช้ในเครื่องนี้ได้นั่นเองนะคะ ข้อเสียเรื่องต่อไปนะคะ แน่นอนว่าระบบความปลอดภัยของเขาเป็นรหัสผ่านนะคะ ทุกคนไม่มีสแกนลายนิ้วมือมาให้นะคะ อันนี้ก็อาจจะมีความยุ่งยากนิดนึงนะคะ เวลาเครื่องของเขาแบบว่า sleep ไปหรือว่าเราเปิดทับขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องมานั่งคอยใส่รหัสผ่านนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นข้อเสียไหมเป็นนะคะ แต่ว่าเป็นข้อเสียที่ยอมรับได้นะคะ กับราคาที่เราแบบว่าจ่ายไปเพียงหมื่นต้นๆนะคะ เรื่องต่อมานะคะ trackpad ของน้อง macbook pro ปี 2015 นะคะ มีขนาดเล็กนะคะ ถามว่าขนาดเล็กเนี่ยมีผลต่อการใช้งานไหมคะ ไม่เลยค่ะ แต่ข้อเสียของ trackpad ขนาดเล็กก็คือ มันดูไม่เต็มตา มันดูเล็ก มันดูไม่สวยแค่นั้นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ แน่นอนว่าการซื้อมือสองมาเนี่ย เราต้องดูดีๆนะคะว่าแบตเตอรี่ของน้องเขาเสื่อมหรือยังนะคะ บางเครื่องเนี่ยแบตเตอรี่ไม่เก็บไฟเลยนะ ต้องคอยเสียบแบบว่าเสียบปลั๊กตลอดเวลานะคะ แต่เครื่องของเรานะคะเป็นเครื่องที่ได้รับการเปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วนะคะ ซึ่งมีรอบชาร์จอยู่ที่ 50 กว่าๆนั่นเองนะคะ ก็ถือว่ายังมีความอึดพอสมควรแต่ถามว่าอึดสู้กับชิปที่เป็น CPU M1 ขึ้นมาไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะคะก็พอถูๆไถๆใช้งานได้ค่ะถือว่าวันหนึ่งไม่ได้ใช้งานหนักๆอะไรก็สบายๆค่ะต่อมานะคะเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าสายทำวิดีโอคอนเทนต์แบบเราเนี่ยค่อนข้างที่จะซีเรียสมากนะคะนั่นก็คือการตัดวิดีโอนะคะแน่นอนว่าการตัดวิดีโอนะคะมีแอปมาให้เลือกใช้งานน้อยแล้วยังแบบว่าใช้เวลาในการส่งออกหรือ Export ไฟล์วิดีโอเนี่ยใช้เวลานานมากนะคะตอนนี้เราใช้แอป iMovie อยู่นะคะเราไม่เคยใช้มาก่อนเราก็กำลังเรียนรู้นะคะตัดคลิปแค่5นาทีนะคะใช้เวลา Export อะเป็นครึ่งชั่วโมงกว่าเลยอะจำไม่ได้อะคือนานมากจริงๆนะคะ เราก็ต้องแบบว่านั่งรอนะคะกว่าจะเสร็จอันนี้ก็นานเหมือนกันนะคะซึ่งเคยใช้ชิป M1 มาก่อนรู้สึกเลยว่ามันสะดวกสบายต่างกันมากเลยนะคะแอปมีใช้น้อยไม่พอนะคะยัง Export นานอีกนะคะเรื่องสุดท้ายนะคะที่มองว่าเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆนั่นก็คือไม่มีพอร์ต USB-C มาให้นะคะแน่นอนว่าเรามี USB-C นะคะแล้วก็ต่อเป็นพอร์ตแยกหลายๆพอร์ตอยู่แล้วแล้วพอมาใช้เครื่องนี้ไม่มี USB-C มาให้นะคะทำให้เราไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นสายแลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปซื้อที่เป็น USB-A ใหม่นะคะอันนี้ก็คือไม่สะดวกสบายมากนะคะถ้าแบบว่าทุกคนมี device ที่เป็น USB-C อยู่แล้วนะคะอันนี้ก็จะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะคะอย่างเช่นว่าเรามี iPad ที่เป็น USB-C แล้วเราอยากแบบว่าอยากพกสายชาร์จออกไปข้างนอกแค่อันเดียวนะคะ จะชาร์จ MacBook ด้วย USB-C แทน MagSafe อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ยังไม่มีมาให้นะคะก็เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ จะเป็นคลิปที่รีวิวแบบว่ารวบรัดตัดตอนเลยนะคะสำหรับ macbook pro ปี 2015 นะคะขนาด 13 นิ้วในปี 2023 แล้วนะคะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านั้นเราได้ unbox แกะกล่องไปนะคะแล้วก็มีคอมเมนต์จากพี่ FC คนหนึ่งบอกว่า macbook pro ปี 2015 มีสีมาให้แค่สีเดียวนะคะถ้าเทียบกับปีปัจจุบันก็จะเป็นสี Silver นั่นเองนะคะคลิปนี้ก็จะมารีวิวให้ดูคร่าวๆนะคะหลังจากใช้งานผ่านไปสักพักหนึ่งนะคะเผื่อมีใครแบบว่าอยากหาซื้อมือสองมาใช้เผื่อมีใครแบบว่ายังถือน้องอยู่ตั้งแต่8 ปีที่แล้วยังใช้งานมาถึงปัจจุบันอยู่เลยอยากเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจแล้วทุกคนนะคะที่ดูนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะคะใครมีอะไรแบบว่าเสนอแนะหรือว่าสอบถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย